ครับก็ สำหรับ กิจกรรมที่จะจัดในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สามนะครับ ที่เรามีการจัดการแข่งขัน MotoGP ซึ่งในสองปีแรก เราก็ได้รับ ลำดับที่หนึ่งในการจัดการแข่งขันที่มีผู้ชมเข้ามากที่สุด ในโลกนะครับสองปีซ้อน ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่สามผมก็ยังเชื่อนะครับว่า เราก็น่าจะได้เป็น สนามที่มีผู้ชมเข้ามากที่สุดเป็นปีที่สามอีกเช่นกัน การที่เรามีการจัดการแข่งขัน MotoGP ก็สนับสนุนโดยรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็ได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งจาก สำนักงบประมาณหรือจากรัฐบาล แต่ที่สำคัญก็คือเป็นการจัดกิจกรรมการแข่งขัน มอเตอร์ไซค์ทางเรียบระดับโลก ซึ่งก็เป็นการสะท้อนให้เห็นภาพว่า ประเทศไทยเรา มีความ สามารถในการที่จะจัดกิจกรรมระดับ เบอร์หนึ่งของโลกได้โดยเฉพาะการแข่งขันจักรยานยนต์จักรยานยนต์ทางเรียบนะฮะ และ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นที่มาของ คำว่า Sport Tourism ซึ่งเราการจัดการแข่งขัน เสร็จแล้วเนี่ย แน่นอนครับผู้ที่มาชมการแข่งขันก็ คงไม่ได้มาชมแล้วก็กลับเลยหลังจากการแข่งขัน ในช่วงเวลาว่างโดยเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ด ซึ่งมีการแข่งขันจริงในวันที่สอง ซึ่งเขาอาจจะมาถึงวันที่ยี่สิบเก้าก็จะมา ท่องเที่ยว โดยเฉพาะในสถานที่แห่งนี้ก็คือที่ห้วยจระเข้มากนะฮะ คือเรามีนักเรียนพันธุ์ไทย ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เขาพยายามจะสร้าง ห้วยจระเข้มากแล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึงนกกระเรียนพันธุ์ไทยคือพันธุ์บุรีรัมย์ ให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปแล้วก็เป็นการเชิญชวนให้คนมาเที่ยวแล้วก็การจัดกิจกรรมที่เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปสี่เดือนเรามั่นใจว่า เราน่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน ชาวไทยไม่น้อยกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนก็รวมๆแล้วก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน คน นี่คือเป็นการประมาณการขั้นต่ำไว้ เราน่าจะมีรายได้ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเราได้ประชาสัมพันธ์ ถึงอะไรครับ ถึงว่า ชุมชน ที่อยู่บ้านอะไรนะ สวายสอนี่นะครับ เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เรามีสินค้าชุมชนเรื่องอะไรบ้าง ก็ถือโอกาสเป็นการประชาสัมพันธ์ และแสดงถึง ศักยภาพของ ชุมชนสวายสอ ว่า เรา จะทำเรื่องอะไรในการพัฒนาต่อยอด ไปในอนาคตเป็นสินค้าโอท็อป หรือเป็นสินค้าชุมชนที่สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ ผมเชื่อว่า คนบุรีรัมย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดในบุรีรัมย์เรามีเจตนาที่จะส่งเสริม ให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับ เจตนาที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการกีฬาไปข้างหน้า ซึ่งการจัดการแข่งขัน MotoGP ครั้งนี้เนี่ยเราก็ยังมีความมั่นใจว่าเราน่าจะมีนัก ท่องเที่ยวกับมาชมการแข่งขันเนี่ยไม่น้อยกว่า สองแสน คน ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเรามีรายรับจากการก่อนการแข่งขันถึงสิ้นสุดการแข่งขันประมาณ ห้า วัน เมื่อ สอง ปีที่แล้วเรามีรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้าน ซึ่งปีนี้เราก็มั่นใจอีกว่า เราจะมีรายได้ไม่น้อยกว่า เพราะอะไรครับ เพราะปีนี้เป็นสิ่งผิดปกติก็คือ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย ซึ่งในอดีตเนี่ย มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาชมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คราวนี้เนี่ยจากการเก็บสถิติจากการขายบัตร มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาชมการแข่งขันและท่องเที่ยวด้วย ไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเป็นผลการสะท้อนว่า จากการจัดการแข่งขันปีที่สามเนี่ย จังหวัดบุรีรัมย์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เราได้พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ ถึงการแข่งขัน MotoGP แล้วก็เชิญชวนให้คนมาท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดข้างเคียง โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็จังหวัดนครราชสีมา ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเรายังมีสัญญาเหลืออีก สี่ ปี เราก็ต้องคงจะต้องพัฒนาให้ดีขึ้นไปกว่านี้ แล้วก็เชิญชวน ให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามา และมาชมการแข่งขัน ให้มากกว่า โดยเฉพาะในปีหน้าถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมเสริมให้มากกว่าปีนี้นะครับ ปีนี้เราอาจจะเพิ่งได้รับการปลดล็อก ในเรื่องของโควิด สิบเก้า แต่เมื่อปีหน้าเนี่ยหลังจากนี้คือวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะปลดล็อก อย่างถาวรโดยเฉพาะ ในที่แจ้งอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่แมสแต่ถ้ายังไงเข้าไปในห้องแอร์หรืออะไรพวกนี้ก็ระวังตัวไว้สักนิดก็ยังดีเพราะ โควิด สิบเก้า ยังวนเวียนอยู่ในโลกนี้นะยังไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นขอฝาก และที่สำคัญที่สุดพวกเราชาวบุรีรัมย์ก็ขอเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพราะคราวนี้เรามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย มาไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออย่างน้อยที่สุดก็คือประมาณสัก หกเจ็ด หมื่นคนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเจ้าบ้านที่ดี ก็จะเป็นการสะท้อนภาพ ของจังหวัดบุรีรัมย์ในปีหน้าก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามามากกว่าปีนี้ ขอฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกๆคนนะครับ ว่าขอพวกเราเป็นเจ้าบ้านที่ดี และยังไงก็ขอให้ฝาก ให้ช่วยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศด้วยครับ